สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่อง NIC ทู Car by Q N I C นะครับ วันนี้ก็ตามต้นคลิปเลยครับ เราก็จะมารีวิวเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า อี เป็น Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีความพิเศษแล้วมันมีความสวยงามยังไง บอกเลยนะครับว่าคันนี้เบาะมันเป็นลายที่แบบพิเศษมากๆเลยสวยจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง
เรามาดูภายนอกรถกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันแบบไวๆเลยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ตอนที่เราแนะนำตัวรถไปเนี่ย เราแนะนำแล้วก็ให้ดูรอบๆรถกันไปคร่าวๆบ้างนะครับ นี่ครับเป็นโฉม Minor Change นะครับ ตัว E นะครับ ล้ออัลลอยแท้จากโรงงานนะครับผม ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ ทั่วไปเลย ส่วนพวกยางอะไหล่ยังไม่มีการถอดเปลี่ยนเลยนะครับ มาดูที่ภายในนะครับ อันนี้เป็นห้องคนขับนะครับ ก็กว้างขวางครับ นั่งสบาย ห้องโดยสารก็กว้างขวางครับ ห้าที่นั่ง อย่างที่ผมบอกเรื่องเบาะเป็นลาย ใครเห็นก็ชอบ ผมยังชอบเลยครับผม
หน้าปัดเลขไมล์นะครับ วิทยุจากโรงงานเดิมๆนะครับ แอร์เป็นแบบหมุนนะครับผม เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้
เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ เบนซินรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยนะครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Vios ที่ผมเพิ่งรีวิวจบไป หากใครสนใจนะครับ คันนี้ทางศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผม ย้ำอีกครั้งคือ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ของเรามีฟรีจัดโอนนะครับผม แล้วก็มีการเช็ค พี ดี ไอ ให้ก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิด เรามีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดทั้งภายนอกและตัวรถให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง NIC ทู Car by Q N I C แล้วก็ฝากติดตาม Facebook รถมือสองคุณภาพดี by Q N I C ด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ